สื่อการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี วิชาคอมพิวเตอร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ผู้จัดทำ นางสาววาสนา เต็มดวง สาขาคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หมายถึง เทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้เพื่อการบันทึก จัดเก็บ ประมวลผล และค้นคืนสารสนเทศ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือ 1. ฮาร์ดแวร์ 2. ซอฟต์แวร์ 1. ฮาร์ดแวร์ หมายถึง อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็นส่วนประกอบดังนี้ 1. หน่วยรับข้อมูล 2. หน่วยประมวลผล 3. หน่วยแสดงผล 1. หน่วยรับข้อมูล เป็นอุปกรณ์รับเข้า ทำหน้าที่รับโปรแกรมและข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์รับเข้าที่ใช้กันเป็นส่วนใหญ่คือ แป้นพิมพ์ เมาส์ 2. หน่วยประมวลผลกลาง หรือโดยทั่วๆไปเรียกว่า CPU ถือว่าเป็นสมองของระบบคอมพิวเตอร์ มีส่วนประกอบที่สำคัญสองส่วนคือ 1. หน่วยควบคุม ทำหน้าที่ควบคุมลำดับขั้นตอนการทำงานของหน่วยรับข้อมูล หน่วยแสดงผล หน่วยคำนวณ และหน่วยตรรกะ หน่วยความจำ และแปลคำสั่ง 2. หน่วยคำนวณและตรรกะ ทำหน้าที่ในการคำนวณหาตัวเลข เช่น การบวก ลบ การเปรียบเทียบ 3. หน่วยแสดงผล ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือใช้เก็บผลลัพธ์เพื่อนำไปใช้ในภายหลัง ได้แก่ จอภาพ เป็นอุปกรณ์ที่ส่งออกมากที่สุด และเครื่องพิมพ์ 2. ซอฟต์แวร์ หมายถึง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นชุดคำสั่งที่ควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์สามารถแบ่งได้สองประเภท ดังนี้ 1. ซอฟต์แวร์ระบบ เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง เพื่อช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสั่งงานอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น และทำงานที่ประสานงานกับซอฟต์แวร์ประยุกต์ทั้งระบบ ตัวอย่างของซอฟต์แวร์ระบบได้แก่ Windows เป็นต้น 2. ซอฟต์แวร์ประยุกต์ เป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่เขียนขึ้นเพื่อประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆ เช่น พิมพ์เอกสาร นำเสนองาน และคำนวณ หรือเพื่อใช้ในงานเฉพาะด้าน ตัวอย่างได้แก่ Microsoft Word Adobe Photoshop เป็นต้น ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับการสืบค้นสารสนเทศที่สำคัญมี 2 โปรแกรม ได้แก่ 1. โปรแกรมค้นดูเว็บ เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการอ่านเนื้อหาของเว็บเพจ โดยทำหน้าที่แปลงค่ารหัสทางคอมพิวเตอร์ ให้เป็นภาพและเสียงตามที่ผู้สร้างเว็บไซต์กำหนด ตัวอย่างได้แก่ Internet Explorer Hotjava เป็นต้น 2. โปรแกรมอ่านเอกสาร เอกสารที่มีการเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตมีหลายรูปแบบ รูปแบบทั่วไปที่นิยมใช้ คือ HTML Microsoft Word และ PDF ผู้ใช้จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม Adobe Acrobat Reader มาติดตั้งไว้ในเครื่องจึงจะสามารถเรียกดูแฟ้มข้อมูลในรูป PDF ได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ